แพทย์เตือนคนไทยป้องกันตัวจากภัยโรคทางเดินหายใจต้นเหตุการป่วยและเสียชีวิตของกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังหลังต้องเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคทางเดินหายใจอาทิโควิด สิบเก้า ปอดอักเสบและ อาร์ เอส วี พร้อมเจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รุนแรงซ้ำหนุนกระตุ้นโรคเพิ่มด้านไฟเซอร์เตรียมพร้อมช่วยคนไทยรับมือการกระตุ้นให้กลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็น หกศูนย์แปด ผู้สูงอายุหรือมีโรคร่วมหญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็กเร่งกระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันโรคและลดการป่วยหนัก
ครับก็ในภาพรวมนะครับก็จะเห็นได้ว่าโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเนี่ยมีทั้งเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียอย่างที่เราคุยกันในวันนี้นะครับก็มีทั้งเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า ซึ่งแนวโน้มเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอาจจะลดลงนะครับแต่จำนวนผู้ติดเชื้อที่รุนแรงเช่นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับเพราะเวลาป่วยแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะต้องเชื้อลงไปที่ปอดนะครับจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์เข้ารับการรักษาหรือแม้แต่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานๆบางท่านต้องอยู่ ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วยนะครับ รวมถึงอีกอันหนึ่งก็อย่างเช่นในเรื่องของไข้หวัดใหญ่เองก็อาจจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วน อาร์ เอส วี เองเนี่ยที่เป็นไวรัสอีกชนิดหนึ่งที่เราคุยกันเนี่ยนะครับก็จะมีการระบาดในช่วงประมาณกลางปีนะครับเช่นช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับก็จะมีทั้งในผู้ใหญ่แล้วก็ในผู้ใหญ่ผู้ที่มีโรคประจำตัวรวมถึงในเด็กเล็กนะซึ่งเด็กเล็กเนี่ยก็จะติดมาจากที่โรงเรียนนะในช่วงเปิดเทอมเนี่ยช่วงฤดูฝนก็จะนำมาสู่ผู้สูงอายุในบ้านก็ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ภายในครอบครัวได้อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมให้เห็นนะครับส่วนในแง่แบคทีเรียเนี่ยก็อาจจะมีการกระจายตัวอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเช่นที่เราคุยกันอย่างเป็นของตัวเชื้อแบคทีเรียชื่อว่านิวโมคอคคัสเป็นต้นนะครับหรือเชื้อแบคทีเรียอื่นๆเช่นที่ผ่านมาเช่นไมโคพลาสมาเองเนี่ยช่วงปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีการระบาดอยู่เป็นช่วงเพราะฉะนั้นก็จะมีการกระจายตัวอยู่ตลอดทั้งปีครับ
ผมขออนุญาตเสริมในแง่ของเด็กนะฮะ เด็กเนี่ยก็เราจะเห็นนะว่า ในหกเดือนแรกหลังคลอดเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่พ่อแม่ส่งภูมิคุ้มกัน ไปช่วยปกปักรักษาให้ลูก แต่หลังหกเดือนแล้วต้องไปสร้างเอง การสร้างเองเนี่ยก็จะมี สองอย่างก็คือสร้างจากการที่ตัวเอง ได้รับวัคซีนแล้วก็สร้างภูมิขึ้นมาอันที่สองก็คือสร้างเองจากการติดเชื้อเลยโดยตรง ซึ่งการติดเชื้อโดยตรงก็ต้องไปแลกกับความเจ็บป่วยหรือถ้ารุนแรงก็เสียเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเด็กเนี่ย เวลาจะป่วยบ่อยด้วยโรคทางทางเดินหายใจเนี่ยมันมีอยู่สองช่วง คือช่วง เปิดเทอม เราจะเห็นว่าเปิดเทอมเนี่ยลูกหลานพวกเราเนี่ยก็เริ่มป่วยละเป็นหวัดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่ามันเป็นฤดูกาลของมัน นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วก็คือว่าเด็กเนี่ยก็จะเป็นตัวการในการที่นำเอาเชื้อเข้าสู่ครอบครัวอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะว่าเด็กเนี่ยป่วยเยอะ แต่อาการเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงมากเหมือนกับผู้ผู้สูงอายุก็จะพาเอาเชื้อเข้าสู่ครอบครัว เพราะฉะนั้นการพาเอาเชื้อเข้าสู่ครอบครัวเนี่ยเป็นอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุก็คือพวกปู่ย่าตายายนะฮะซึ่งก็เราจะเห็นเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็สามารถป้องกัน ด้วยวัคซีนได้แล้วโดย ทั้งในเด็กก็ป้องกันได้นะครับทั้งในผู้สูงอายุก็ป้องกันได้คนที่อายุอยู่ตรงกลางผู้ใหญ่ก็ยังป้องกันได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ธีรพงศ์ต่อ
เออผมอย่างนี้เนี่ย การ <coughs> ติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ย มันพบบ่อยในช่วงหน้าฝนกับต้นฤดูหนาวนะในเมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นนะอาจจะยกเว้นไข้หวัดใหญ่เล็กน้อยว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมีจนถึงเดือนมีนาคม นะคือเลยมาอีกนะแล้วก็ตัวนึงก็คือโควิด โควิด สิบเก้า เนี่ยนอกจากว่ามันระบาดในช่วงหน้าฝนแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าตอนเจนวันมาตอนสงกรานต์ซึ่งเป็นหน้าร้อน มันทุกครั้งที่มันมีเชื้อสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะระบาดขึ้นมาแม้ว่าไม่ใช่หน้าเขาก็ตามแต่มันมีความต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าอยากป้องกันก็หน้าฝนนี่เป็นหน้าซึ่งซึ่งอันตรายที่สุดนะครับพี่ก็ตั้งแต่มิถุนาจนถึงประมาณพฤศจิกายนธันวาคมนะฮะนี่ที่สองคือการป้องกันเนี่ย อันดับหนึ่งในผู้สูงอายุเนี่ยต้องรักษาสุขภาพตัวเองก่อน อายุเนี่ยแก้ไม่ได้แต่สุขภาพตัวเองเนี่ยแก้ได้อย่างที่คุณโตว่านะฮะว่าต้องออกกำลังกายกินอาหารที่ดีล้างมือนะฮะส่วนที่สองคือการใส่หน้ากาก นะข้อที่หนึ่งคือในสังคมเนี่ยคนป่วยต้องใส่หน้ากากเสมอเมื่อป่วยเพราะป้องกันการแพร่เชื้อนี้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยก็อยากอุ้มหลานนะหลานกลับโรงเรียนก็ดีใจนะไปก็จะติดตรงนั้นอย่างที่เรารู้กันนะรวมทั้งการออกไปข้างนอกนะการใส่หน้ากากของผู้สูงอายุเนี่ยก็มีความสำคัญช่วยอยู่บ้างนะโดยเฉพาะ คนในบ้านที่มีเด็กเยอะๆนะหรือว่าการออกไปในสถานที่หลายอย่างที่มีชุมชนเยอะๆรวมทั้งที่สำคัญที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือ closed space คือที่ที่แคบๆนะเช่นรถไฟฟ้าในการใส่หน้ากากทุกคนคงจะได้ประโยชน์แต่อย่างที่เรารู้กันนะเราใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนสมัยที่เป็นโควิดอีกแล้วนั่นก็ต้องเลือกใส่ในตอนที่จำเป็นแต่คนป่วยต้องใส่ทุกคน ส่วนที่สามคือการฉีดวัคซีนนะก็จะเห็นว่าวัคซีนในผู้สูงอายุเนี่ยในเรื่องของโรคการทางเดินหายใจติดเชื้อเนี่ยมันมีหลายตัวแล้วปัจจุบันนี้นะมีทั้งไข้หวัดใหญ่ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ประสบความสำเร็จดีมากในการให้ไข้หวัดใหญ่ผู้สูงอายุในเอเชียในอาจารย์ทวีก็ทราบดีนะเราทำมาสิบกว่าปีแล้วแต่ตอนนี้เราน่าจะพูดถึงการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบซึ่งไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ตัวเดียว นะมันมีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะผู้สูงอายุโดยผู้มีโรคประจำตัวต้องฉีดหรือว่า อาร์ เอส วี หรือว่า set pneumo ป้องกันแบคทีเรียซึ่งมันจะเข้าไปซ้ำซ้อนอย่างที่อาจารย์ทวีเล่าให้ฟังงั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันปอดอักเสบในผู้สูงอายุมากกว่าซึ่งไม่ใช่วัคซีนตัวเดียวอีกแล้ว
ผมผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ข่าวว่าโรคทางเดินหายใจเนี่ยระบาดที่นู่นที่นี่เยอะเลยนะครับไม่ว่าทั้งในประเทศจีนในประเทศญี่ปุ่น ในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆประเทศไทยเราก็ระบาดนะฮะ นะครับเหตุผลมีอยู่ สองสาม ข้อ ข้อแรกก็คือว่าตอนช่วงโควิด ประเทศไหนที่มีการ เอ่อเอ่อล็อกดาวน์แน่นที่สุด ก็จะมีโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อโควิดตอนช่วงนั้น เมื่อไม่ติดเชื้อโควิดมันก็จะไม่ติดไข้หวัดใหญ่ไม่ติด อาร์ เอส วี ไม่ติดอะไรเพราะอยู่แต่ในบ้านนะครับแต่พอโควิดเริ่มคลาย คนก็ใส่หน้ากากน้อยลง เกราะป้องกันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเชื้อมันรออยู่ละ ตอนนี้เราหวานเลยเชื้อมันก็จู่โจมกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุการณ์หลังโควิดนะฮะในทุกๆประเทศที่จะต้องเจอนะครับส่วนใหญ่เจอแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประเทศไทยถามว่ามีเยอะขึ้นไหมตอนช่วงหลังโควิดที่เราเริ่มมีการผ่อนผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับการกักกันต่างๆเนี่ยนะจะเห็นว่าโรคมาเยอะ เออแล้วมันมีผลไหมมันก็มีผลทำให้เจ็บป่วยเยอะ นะครับอันเอ่ออันอันนี้คำถามก็คือคำถามเรื่องเกี่ยวกับการฉีดโควิดวัคซีนฉีดไปแล้ว สามสี่ เข็ม ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้น แต่ถามว่า
ต้องต้องมีอะไรเพิ่มเติมจากหลังจากนี้ไหมครับ
เออจะต้องฉีดต่อไหมนะครับขอเรียนให้ทราบว่า เอ่อทุกคนจะมีความรู้สึกว่า สบายแล้วนะฮะแต่โควิดยังอยู่นะครับ มันยังอยู่วนไปเวียนมาอย่างเงี้ยมันพยายามที่จะอยู่มีชีวิตรอดเหมือนกับเราที่มีชีวิตรอดเพราะฉะนั้นกลุ่มที่แนะนำว่าควรจะต้องฉีดเนี่ยก็คือผู้สูงอายุเดี๋ยวอาจารย์เสริมนะฮะส่วนในกลุ่มเด็ก นะครับเด็กคลอดออกมาเนี่ยนะครับยังยังค่อนข้าง ไม่ค่อยมีภูมิเพราะฉะนั้นเด็กที่เราแนะนำก็คือฉีดหนึ่งขวบปีแรก นะครับด้วยเวอร์ชันของวัคซีนที่ใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนตรงกลางๆตรงกลางๆคือพวกผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยเราจะสังเกตดูว่าพวกท่านก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากฉีดเท่าไหร่กันละนะฮะแต่กลุ่มที่มีประโยชน์จริงๆคือผู้สูงอายุขอเชิญอาจารย์เลยครับ
คือคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนนะฮะอันที่หนึ่งคือการติดเชื้อเนี่ยไม่สามารถทดแทนการฉีดวัคซีนได้ เพราะคนที่ติดเชื้อรุนแรงก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นดีคนที่ติดเชื้อน้อยๆหรือมีอาการน้อยก็ภูมิคุ้มกันขึ้นไม่ดีมันการติดเชื้อไม่สามารถทดแทนวัคซีนได้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือว่าการฉีดวัคซีนเนื่องจากเชื้อตัวนี้มันเป็นโรคประจำถิ่นและระบาดในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคนที่มีความเสี่ยงในปัจจุบันนะโดยส่วนใหญ่ก็คือเกินหกสิบปี ที่มีโรคประจำตัวหรือน้อยกว่าหกสิบปีที่มีโรคประจำตัวอย่างที่เราพูดถึงกันแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่ป่วยหนัก แม้ว่าเชื้อปัจจุบันจะมีความรุนแรงลดลง แต่ก็คนกลุ่มนี้ก็ยังรุนแรงในการต้องนอนโรงพยาบาลต้องไปห้องฉุกเฉินแล้วก็เสียชีวิตได้มากกว่าคนที่กลุ่มเสี่ยงอื่น หรือคนแข็งแรงอื่น โดยส่วนตัวเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีที่ไม่มีโรคอะไรเลยเนี่ยปัจจุบันอาจจะไม่จำเป็นต้องฉีดแล้วนะแต่คนที่ ห้าสิบหกสิบ อัพ ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะคนที่ เจ็ดสิบห้า อัพ ที่ไม่มีโรคประจำตัวต้องฉีดนะฮะคือตอนนี้อย่างที่ผมพูดให้ฟังว่า extreme aging คือ เจ็ดสิบห้า อัพเนี่ยต่อให้แข็งแรงดีต้องฉีดนะฮะเพราะว่าอายุอย่างเดียวก็แย่เลยนะแต่ถ้า ห้าสิบหกสิบ อัพเนี่ยมีโรคประจำตัวก็ต้องฉีด หรือน้อยกว่า ห้าสิบ โรคประจำตัวต้องฉีดนั้นการฉีดต้องฉีดทุกปีนะเพราะเชื้อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ที่เข้ามาเนี่ยเขาจะทำตามตามให้ทันว่าสายพันธุ์นี้ระบาดก็ทำวัคซีนมานะภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่เนี่ยมันป้องกันสายพันธุ์เดิม แต่มันป้องกันไม่ดีกับสายพันธุ์ใหม่ นะป้องกันได้บ้างแต่น้อยมากมันก็ต้องฉีดทุกปีนั้นเราก็เลยส่งเสริมว่าแม้แต่โควิด สิบเก้า เนี่ย คือเราคิดว่ามันต้องฉีดเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ถูกไหมจริงๆในประเทศส่วนใหญ่ก็ฉีดพร้อมกับไข้หวัดใหญ่เลย
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีวัคซีนตัวไหนที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนนะฮะ
ครับ
นะแต่เราก็ต้องมองดูว่าเอ๊ะแล้วโรคมัน มันมันก่อปัญหามากน้อยแค่ไหนเช่นอย่างเช่นถามว่าโควิดวัคซีนเป็นไง ก็ ซ้ำไอ้ข้อข้อมูลที่เราที่ผมได้ให้ไปแล้วเด็กเป็นเยอะ ป่วยเยอะ แต่ตายไม่เยอะนะครับแต่ผู้ที่ สูงอายุเช่นอาจารย์ได้พูดไปแล้วนะครับว่าเจ็ดสิบอัพเนี่ยตายเยอะที่สุดข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลของประเทศไทยเรานะฮะว่าเจ็ดสิบอัพเนี่ยมีมีโอกาสที่จะ เสียชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นเราเรามุ่งเป้าเลยฮะว่า เอ๊ะเราจะช่วยจัดการกลุ่มไหนต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับถึงตายก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เกินอายุเจ็ดสิบเนี่ยผมผมก็เตรียมตัวจะฉีดเหมือนกันนะนะฮะรุ่นใหม่มาแล้วผมเป็นเบาหวานด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงสูง นะแต่ว่ากลุ่มเด็กกลุ่มเด็กเนี่ยก็คือต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ยยังไม่เคยติดเชื้อมาก่อนเลยนะฮะก็จะมีมีโอกาสได้ประโยชน์ที่จะป้องกันการเจ็บป่วย
ผมผมขอเสริมนิดนึงนะฮะ ไอ้ไอ้การป่วยรุนแรงหลังฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่านะทุกตัวเกิดทุกตัวแม้แต่เราหยอดโปลิโอให้ลูกนี่ก็เกิดนะฮะหนึ่งต่อล้าน นะฮะทีนี้สิ่งที่เราโควิดเนี่ยที่เราสังเกตว่าเรารู้เพราะว่ามันใช้เยอะมาก สามอาทิตย์ใช้เป็นล้านโดสเนี่ยเราก็เลยเห็น ส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสเกิดรุนแรงเนี่ยมันน้อยกว่าสิบต่อล้าน นะน้อยกว่าสิบต่อล้านทุกตอนตรงคือน้อยกว่าโอกาสถูกลอตเตอรี่ นะข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองคือ ผลข้างเคียงรุนแรงนั้นวินิจฉัยได้ รู้ได้รักษาได้ เป็นสิ่งที่สองที่ประเด็นสำคัญนะฮะนั้นเหมือนกับเราฉีดไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ก็เกิดได้สองในล้านก็จะเกิดอาการที่เหมือนกับเดินไม่ได้แต่เราวินิจฉัยได้รักษาได้ก็เราก็ฉีดกันเมื่อชั่งความเสี่ยงของการเกิดโรคและรุนแรงกับความเสี่ยงของการฉีดวัคซีนเนี่ยเมื่อชั่งแล้วอันไหนมันมากกว่าซึ่งวัคซีนที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไข้หวัดใหญ่จะเป็น อาร์ เอส วี จะเป็นโควิด สิบเก้า หรือจะเป็นนิวโมเนี่ยมันชั่งแล้วเพราะว่าการฉีดวัคซีนคุ้มกว่าการการไม่ฉีดเพราะถ้าไม่ฉีดนี่ป่วยหนักผมยกอย่างง่ายๆนะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยท่านทราบไหมฮะที่เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าฉีดแล้วแขนขาอ่อนแรงเนี่ยนะเกิดประมาณ หนึ่งถึงสอง ต่อล้านครั้งที่ฉีด แต่ถ้าท่านเป็นไข้หวัดใหญ่ ถ้าเป็นถ้าท่านเป็นไข้หวัดใหญ่นะโอกาสเกิดเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อล้านครั้ง คือถ้าท่านป่วยไข้หวัดใหญ่ก็มีการเกิดไอ้แบบนี้เหมือนกัน และเกิดมากกว่าการฉีดวัคซีนอีกเพราะฉะนั้นชั่งปัจจัยเสี่ยงแล้วเนี่ยเราฉีดวัคซีนดีกว่า อันนี้คือข้อตัดสินใจที่ทำไมวัคซีนทุกตัวที่อาจารย์ว่าวัคซีนทุกตัวมีผลข้างเคียงรุนแรงทั้งนั้น แต่มันเกิดน้อยมาก และการเกิดน้อยนั้นเราวินิจฉัยได้ นะเรารักษาได้ เราก็ไม่กลัว ถูกไหมฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เรารู้กันในในวงการวัคซีน
ครับน้อง
อาจารย์เชิญเลยฮะเมื่อกี้รู้สึกจะถามว่าฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตเนี่ย
นอนก่อน เดี๋ยวเขาแบบนี้ครับอาจารย์เพราะนอกจากนั้นแล้วก็คือว่าในแง่ของที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของประเด็นของผลข้างเคียงแล้วนะครับในภาครัฐเองเนี่ยเขาก็จะมีการติดตามมีคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เป็น คณะที่ดูแลนะครับในเรื่องของผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์นะครับจากวัคซีนนะซึ่งเป็นการรวบรวมของผู้เชี่ยวชาญทั้งในโรงเรียนแพทย์นะครับแล้วก็ในกระทรวงเองด้วยในการที่ติดตามนะครับการฉีดวัคซีนว่ามีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการที่จะมีการติดตามภาวะข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากวัคซีนนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวัคซีนนะครับผลข้างเคียงเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะในเข็มแรกๆนะครับพอเราฉีดกระตุ้นไปแล้วอย่างตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นวัคซีนเช่นวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับผลข้างเคียงบางอย่างที่เรากลัวหรือว่าเรากังวลเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสบายใจหรือมีความมั่นใจในการที่จะฉีดวัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นได้นะครับ ส่วนในแง่ของคำถามของของเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยจริงๆมีมีตารางอยู่นะครับว่าในทุกๆเดือนหรือในทุกไตรมาสเนี่ยเราจะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับว่าคนที่ฉีดวัคซีนเทียบกับคนที่ไม่ฉีดเนี่ยดูว่าอัตราการนอนโรงพยาบาลนี้แตกต่างกันไหมจะเห็นนะครับว่าในในในตารางเนี่ยนะครับถ้าถ้าดูในในสไลด์จะเห็นว่า คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะที่คนไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นนะครับหรือเว้นห่างระยะเข็มสุดท้ายมานานๆแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการเจ็บป่วยรุนแรงหรือจะต้องนอนโรงพยาบาลต้องใส่ท่อช่วยหายใจต้องเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยสูงกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นหรือฉีดเข็มกระตุ้นมาระยะเวลาไม่นานอย่างนี้เป็นความจำเป็นอันหนึ่งที่อาจารย์ทุกท่านได้เน้นย้ำครับว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็มีความปลอดภัยครับ
ท่านจะมั่นใจได้ยังไงว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยเพราะท่านไม่ได้เป็นหมอ ท่านจะไปรู้ข้อมูลหมดเนี่ย วิธีการง่ายที่สุดนะ คุณก็ถามดิแล้วหมอฉีดหรือเปล่า ก็ถามหมอสิครับว่าหมอคุณหมอคุณหมอฉีดหรือเปล่า ถ้าคุณหมอเงียบอึกอักนะแสดงว่าแสดงว่าหมอคนนี้เขาไม่ได้ฉีดแต่ก็นั่นอีกฮะ ไม่ใช่หมอร้อยคนนี่ก็จะฉีดร้อยทั้งร้อยคนนะบางคนก็จะมีเฉยเฉยไปบ้างอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ หมอที่เขาดูแลเนี่ยเขาจะเป็นคนกรองมาให้ละ อย่างเช่นยกตัวอย่างวัคซีนบางเอ่อบางตัวอย่างวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะ ผมฉีดทั้งครอบครัว แม้กระทั่งแม่บ้านอะไรคนขับรถผมฉีดหมดเลย เพราะอะไรหนึ่งวัคซีนเนี่ยนะครับความปลอดภัยมันสูง แล้วเราก็ต้องฉีดทุกปีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะมีมีผลข้างเคียงไหมตัวคุณหมอฉีดหรือเปล่า นะครับต้องถามเลยนะ และแล้วแล้วแต่วัคซีนแต่แต่ละแต่ละตัวนะครับเราจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเราเรียกว่าวัคซีนจำเป็นอันนี้รัฐต้องรับผิดชอบนะครับจะเห็นว่าลูกหลานเราเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะไปฉีดตามโรงพยาบาลรัฐต่างๆเนี่ยเขาให้ฟรีหมดมีเยอะนะครับผมคงจะไม่ไม่สามารถเรียงเข้าไป แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าวัคซีนเสริม นะฮะแต่ผมจะไม่เรียกว่าวัคซีนไม่จำเป็นนะเป็นวัคซีนเสริมคือคำว่าเสริมคืออะไรก็เสริมก็เอาเงินซื้อเสื้อเสริมเข้าไปนะครับวัคซีนเหล่านี้มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อนั่นก็ต้องคุยกับแพทย์ผู้ดูแลนะครับว่าวัคซีนเสริมวัคซีนเสริมหลายตัวเนี่ย ผมยังต้องเอาควักเงินของผมซื้อเองนะครับไม่ไม่ใช่ว่า ผมทำงานให้รัฐแล้วก็มีสวัสดิการของรัฐถึงแม้จะเกษียณมาแล้วเนี่ยจะได้ฟรีไม่ได้ฟรีนะทั้งหมดเพราะว่ารัฐไม่สามารถที่จะ support ได้หมดนะฮะเพราะว่าวัคซีนยิ่งใหม่เท่าไหร่ ราคาเนี่ยมันก็ยิ่งแพง นะแต่ถ้าเผื่อว่าอย่างวัคซีนโควิดทำไมตอนช่วงนั้นฟรี ก็ฟรีเพราะว่ามันระบาดจนกระทั่ง เอ่อเอ่อมันปั่นป่วนไปหมดเลยนะฮะสังคมไทยทั้งสุขภาพทั้งอะไรปั่นป่วนไปหมดเพราะฉะนั้นตอนนั้นภาครัฐเขาก็ให้ฟรีแต่ถามว่าจากนี้ต่อไปเนี่ย
เราก็พยายาม
วัคซีนโควิดฟรีไหมฮะ
ไม่ฟรีก็ก็ฟรีเราก็พยายาม
ไม่ฟรีแล้วนะครับผมอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยผมไปฉีดผมต้องควักเงินเองเหมือนกัน นะฮะแต่ผมมองถึงประโยชน์ที่จะได้ นะครับประโยชน์ที่จะได้ออกมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยฟรีเนี่ยหรือไม่ฟรีเนี่ยรัฐจะเป็นคนตรองแล้วก็ด้วยกระเป๋าของตัวเองด้วยนะว่าเออกระเป๋าของของภาครัฐเนี่ยเพียงพอไหมถ้ามีพอก็ให้เสมอแหละเพราะเป็นการป้องกันโรคครับ
ครับในนี้
คือผมผมยกตัวอย่างนี้นะฮะว่าในสหรัฐอเมริกาในประเทศในยุโรปเนี่ยวัคซีนที่เราพูดกันสี่ สาม สี่ตัวเนี่ยไข้หวัดใหญ่โควิด สิบเก้า อาร์ เอส วี แล้วก็เอฟนิโมเนี่ยฟรีนะฮะในสหรัฐอเมริกาก็ฟรีเพราะเขามีเงิน นะของเราเป็นประเทศที่มีงบจำกัดนะทางผมทางบนเวทีก็เป็นกรรมการเราก็พยายามจะผลักดันว่าต้องเลือกนะว่าตัวไหนเราเลือกก่อนฟลูเนี่ยเรื่องมาสิบกว่าปีแล้วแต่ต่อไปก็อาจารย์ทวีคุยกันว่าเด็กต้องฉีด